สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับช่องพิเศษใส่ใจ นี่คือทางลัด เมนูนี้คือข้าวผัดที่ใช้ดอกกะหล่ำแทนข้าว ช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะทั้งข้าวและดอกกะหล่ำนั้นมีรสชาติกลางๆ ซึ่งจะทำให้รสชาติของส่วนผสมอื่นๆโดดเด่นขึ้นมา ดังนั้นหากคุณต้องการลดพลังงานหรืออยากลดคาร์โบไฮเดรต ลดน้ำตาลจากข้าว กะหล่ำดอกจึงเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลย กะหล่ำดอกมีประโยชน์และมีรสชาติที่อร่อย มีไฟเบอร์และน้ำในปริมาณที่สูง ซึ่งมีคุณสมบัติป้องกันอาการท้องผูก รักษาระบบย่อยให้แข็งแรง ช่วยในเรื่องของความจำ และยังอุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารต่างๆ ประโยชน์ของกะหล่ำดอกเยอะแยะมากมาย เล่าในนี้คงไม่หมด เรามาเตรียมดอกกะหล่ำเพื่อใช้แทนข้าวนำมาทำเมนูข้าวผัด รูปลักษณ์และรสสัมผัสเหมือนข้าวสวยเป๊ะๆ ไปทำกันค่ะ ลองทำดูคุณทำได้ ง่ายอร่อยและสุขภาพดี และสุดท้ายนี้เราฝากช่องของเราด้วย ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ